ศาลเจ้าพ่อกวนอูเก่าแก่มากกว่า 288 ปีเลย ที่นี่สามารถรับดอกไม้ธูปเทียนได้ฟรี เพราะทางศาลเจ้าเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจของปัจจุบันนำดอกไม้ธูปเทียนมาขอพรแล้วก็วางไว้ที่โต๊ะด้านหน้า แล้วก็จุดเทียนธูปอย่าไปจุดที่เทียนเล่มใหญ่เพราะมีคนนำมาถวายค่ะ เสร็จแล้วก็ปักเทียนก่อนนะคะ แล้วค่อยมาจุดธูปค่ะ ทุกอย่างที่นี่จุดที่ตะเกียงเท่านั้น ในขณะที่เราขอพรจะมีเจ้าหน้าที่ตีกลองตีระฆังให้เรา เห็นพี่เขาตีให้กับทุกคนเลย แล้วเราก็ไหว้ตามจุดที่มีป้ายปักบอกนะคะ จุดสุดท้ายเจ้าแม่กวนอิม ปักธูปที่กระถางด้านหน้าเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะแล้วหันไปดูวิวด้วยนะ สวยมาก แล้วเดินกลับเข้ามาข้างในศาลเจ้าใครอยากร่วมทำบุญก็เขียนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญหยอดลงในตู้นำใบที่เราเขียนชื่อ อธิษฐานนะคะ แล้วก็เผา ในภาชนะที่ทางศาลเจ้าเตรียมไว้ วิธีขอพรจับที่เท้าทั้งสองข้างและใช้หน้าผากวางที่เข็มขัดแล้วอธิษฐานนะคะ อยากได้สุขภาพโชคลาภอะไรก็ว่ากันไป ส่วนใครอยากขอพรให้ขายที่ได้นำโฉนดถ่ายเอกสารขอพรแล้วคาดไว้ที่เข็มขัดขอยขายได้นะคะ เสร็จแล้วลาของกลับบ้านได้ค่ะ